คิดว่ารอสมคิด
เอาไปดิ
คิดว่ารอสมคิดเนี่ย
ว่าจะมีการประชุมเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตวันนี้ค่ะ จะได้ข้อสรุปแนวทางไหมคะ
ผมได้ ยินเมื่อเช้านี้เหมือนกันมีผู้สื่อข่าวพยายามถาม ผมก็ยังไม่ทราบเลยว่าจะมีประชุมจริงๆไม่น่าจะมีประชุมอะฮะเพราะว่าฟังจากท่านนายกแถลงเมื่อวานที่บนหกเนี่ยได้พูดชัดเจนว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเร่งด่วนที่จะต้องหาข้อสรุปโดยเร็ว นะครับแล้วก็บอกว่าก็ถามพอนักข่าวถามรายละเอียดก็บอกว่าก็จะไปดูรายละเอียดแล้วก็ถามเรื่องปปชเรื่องอะไรก็บอกว่ายังไม่เห็นรายละเอียดของหนังสือ ผมผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับจะต้องรีบดำเนินการทันทีขณะนี้ก็อยู่ที่จะสรุปว่าจะดำเนินการยังไงเมื่อวานเพิ่งกลับมาจากศรีลังกาทั้งท่านนายกทั้งผมนะครับแล้วก็คิดว่าท่านนายกก็คงจะหารือท่านจุลพันธ์ซึ่งเป็นเจ้าของเรื่อง นะครับหลังจากชัดเสร็จแล้วก็คงจะมีการประชุม นะครับก็ยังไม่น่าจะมีหมายนะครับแล้วไม่ใช่ยกเลิกหมายยังไม่มีหมาย นะครับ
ตกตกลงยังต้องรอความคิดของทางปปชอยู่ไหมคะ
ก็เท่าที่เราได้รับข่าวก็ว่าเห็นหนังสือฉบับหนึ่งออกมาทางสื่อ แล้วเสร็จแล้วก็คือยังไม่มีกปปชก็เอาไปสรุป เราก็ยังไม่รู้ว่าตกลงท่านเสนอหรือไม่เสนอเราก็คงต้องดำเนินงานตามที่เราว่าไปแต่ถ้าหากมันเป็นไปตามหนังสือที่ออกมาต่อหน้าสื่อมวลชนซึ่งก็ไม่ทราบว่าของจริงหรือไม่ของจริงนะครับก็ต้องเรียนว่าถ้าเป็นไปตามนั้นก็ถือว่าเป็นข้อพึงสังวรเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราได้กระทำผิดไปแล้วมีการยื่นหนังสือให้เราหยุดการกระทำ มันก็เป็นเรื่องเรื่องข้อพึงสังวรไม่ใช่ข้อพึงปฏิบัตินะครับ
เพื่อความชัดเจนนะฮะเราต้องถามปปปปชไหมฮะว่าตกลงความเห็นของปปชตัวนั้นจริงไม่จริงแล้วรัฐบาลจะเดินหน้ายังไงฮะหรือว่าจะเดินหน้าไปเลย
ก็ยังไม่มีสัญญาณโดยตรงมาถึงเราไม่งั้นเราก็กลายเป็นว่ามีทุกเรื่องเราไปถามทุกหน่วยงานมันก็คงจะมีปัญหา นะครับเป็นไงว่าเราก็ดำเนินการไปในระหว่างที่เราคิดว่าพร้อมที่สุดที่จะทำหากมีหนังสือมาเราก็จะเอามาพิจารณาเหมือนอย่างที่กฤษฎีกานะครับเราก็ดำเนินการไปตามนั้นถ้าเป็นของปปชเนี่ยถ้าหากว่าจนถึงเวลาที่เราฟังทุกอย่างสรุปแล้วเราตัดสินใจถ้ายังไม่มีมาก็ต้องถือว่าเรายังไม่ได้รับหนังสือ
เป็นไปได้ว่าสัปดาห์นี้จะมีการประชุม
เร็วที่สุดนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เราไม่ได้รอช้าอย่างที่ผมได้เสนอความเห็นไปแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องนโยบายที่เราแถลงต่อสภานะครับและเป็นเรื่องที่เราหาเสียงไว้ด้วยเพราะนั้นโดยโดยความชอบธรรมนะครับก็เป็นภาระที่รัฐบาลได้แถลงต่อสภาก็ต้องเร่งดำเนินการนะครับเพียงแต่ว่าในเมื่อเรากำลังจะดำเนินการแล้วมีข้อเสนอแนะข้อ ข้อคิดเห็นต่างๆที่เสนอมาเราถึงได้ได้รับฟังแล้วก็รวบรวมเอาแต่ว่าถ้ารวบรวมแล้วยังไงแล้วในในที่สุดรัฐบาลก็เอาไปดูเพราะว่ารัฐบาลได้แถลงแล้ววัตถุประสงค์ที่จะทำก็ชัดเจนก็คงเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของเราส่วนอันอื่นๆเนี่ยก็ดูว่าถ้ามันเป็นประโยชน์ เราก็คงจะแก้ไขนะครับก็อันนี้ก็พูดมาโดยตลอดนะครับก็ยังยืนยันตรงนี้ครับแล้วก็รอว่ามันจะปฏิบัติได้ยังไงเมื่อไหร่ดีกว่าถามไปมันก็จะตอบได้อย่างเงี้ยนะครับ
ท่าน ท่านรองขอขอเปลี่ยนเรื่องครับท่านรองมองมองยังไงครับยิ่งยิ่งยุบยิ่งโตครับ
เดี๋ยวเรื่อง
พรรคก้าวไกลครับ
หมายถึงการยุบพรรคก้าวไกล
อืมท่านรองมองยังไงครับที่เขาบอกว่ายิ่งยิ่งยุบยิ่งโต
ยิ่งยิ่ง ยิ่งยุบยิ่งโต ยิ่งยุบยิ่งโตก็เป็นวาทกรรม นะครับจะยุบแล้วจะโตหรือจะยุบแล้วจะเล็กหรือจะโตจะยุบอะไรต่างๆเนี่ยมันยุขึ้นอยู่กับความเป็นจริงนะครับผมว่าอย่าอย่าไปคาดการณ์เลยอย่างที่ผมพูดหลายอย่างแล้วเออจะยุบไหมก็ยังไม่รู้ถ้ายุบแล้วยุบแบบไหนยุบแล้วหมดเลยไหมหรือมันมันมีหลายปัจจัยมากเลยนะครับยิ่งยิ่งยุบยิ่งโตก็เป็นเรื่องวาทกรรม อย่าไปให้ความสำคัญมาก
อาจารย์
ให้ความสำคัญในความเป็นจริงดีกว่า
ครับท่านรองครับอย่างกรรมาธิการเรื่องนิรโทษกรรมนะครับอย่างนี้มันจะปิดประตูเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเลยไหมครับเพราะว่าศาลมาวางหลักไปแล้วครับ
ก็ต้องเอาคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญมาดู ถ้าสมมุติว่าชัดเจนว่าการพูดถึงในการดำเนินการเรื่องนี้เป็นเรื่องของการล้มล้างการปกครองมันก็ชัดเจนว่ามติศาลรัฐธรรมนูญก็ผูกพันทุกองค์กร ก็คงต้องหยิบเรื่องนี้มาก็คงต้องดูรายละเอียด
ตอน
นะครับ
ตอนนี้ฮะในกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแนวทางออกกฎหมายนิรโทษนะฮะจุดยืนของพรรคก้าวไกลฮะมองเรื่องหนึ่งหนึ่งสองยังไงฮะควรนิรโทษไหมฮะ
นิรโทษกรรม
พรรคก้าวไกลก็ควรจะถามพรรคก้าวไกล
เอ้ยพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทย ขออภัยฮะพรรคจุดยืนพรรคเพื่อไทยครับ
จุดยืนเรื่องหนึ่งหนึ่งสองของพรรคเพื่อไทยเราพูดชัดเจนมาตลอดตั้งแต่ต้นนะครับว่าเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเป็นเรื่องที่สามารถที่จะก่อให้เกิดความขัดแย้งใหม่ได้เพราะยังมีประชาชนหลายกลุ่มหลายส่วนที่เห็นแตกต่างกัน จุดยืนของพรรคเพื่อไทยก็คือว่าเรื่องที่มันยังมีความ อ่อนไหวที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งใหม่แล้วก็เป็นเรื่องที่ยังเห็นแตกต่างกันก็ควรจะเป็นเรื่องที่ต้องหาข้อสรุปให้ได้ก่อนถ้ายังไม่หาข้อสรุปเนี่ยก็ยังยังสรุปไม่ได้ก็ไม่ควรจะหยิบยกขึ้นมาเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยชัดเจนถึงได้นำเสนอเรื่องของการ เผยแพร่รัฐธรรมนูญหรือการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ถึงพูดชัดเจนว่าเราจะไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองจนกว่าทุกอย่างชัดเจนนะครับผมเชื่อว่าถ้ามันยังเป็นแบบนี้มันก็ไม่ควรไปแตะต้องเพราะว่าก็อย่างที่กราบเรียนไปพระมหาสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยอยู่นอกเหนือการเมืองนะครับเพราะนั้นในเมื่อสภาพมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็ไม่ควรจะหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ให้ไปกระทบกระเทือนสถาบันหน้าที่ของเราเวลานี้มีเรื่องเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่พี่น้องประชาชนมากมีปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศวิกฤตหลายๆอย่างที่ควรจะต้องสนใจและมาแก้ปัญหาผมผมก็เคยตอบกระทู้นะครับ ท่านชัยธวัฒน์ ซึ่งตอนนี้เป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ถามผมเรื่องนี้เหมือนกันผมก็อยากบอกว่า อย่าไปทำไมจะต้องไปหมกมุ่นเรื่องนี้ทำไมไม่มาสนใจเรื่องที่จะแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนก็เคยพูดไปแล้ว
เพื่อไทยเห็นว่าเออมันไม่ควรจะแก้ตอนนี้หรือว่า
อ้วนฮะ
หรือว่ามันไม่เหมาะสมที่ที่จะแก้คะ
ก็พูดชัดเจนแล้วครับว่ามันมันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะหยิบยกมาเพราะมันเป็นเรื่องที่ยังเห็นต่างอยู่ในสังคม นะครับถ้ามันเป็นอย่างนี้มันก็ไม่ควรเอามาเป็นประเด็นเพื่อสร้างความขัดแย้งใหม่ให้เกิดขึ้น
หมายถึงรวมรวมเรื่องนิรโทษกรรมด้วยใช่ไหมไม่ควรเอาเรื่อง นิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองด้วยใช่ไหม
ก็เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองอะครับเป็นไปตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยเพราะนั้นมันก็ควรจะต้องคำนึงถึงเรื่องนี้แล้วก็เอามาเป็นบรรทัดฐานในการพิจารณา
พี่อ้วนฮะมองความเห็นของอาจารย์ปิยบุตรยังไงบ้างฮะที่เสนอให้ออกพรบเพื่อกำไอ้แก้พรบศาลรัฐธรรมนูญนะฮะเพื่อกำหนดกรอบเขตให้
ลดอำนาจศาลนะ
ก็อาจารย์ปิยบุตรเป็นนักกฎหมายครับก็ต้องไปถามรายละเอียดกับอาจารย์ปิยบุตรนะครับผมเป็นนักรัฐศาสตร์ไม่เข้าใจรายละเอียดของกฎหมายที่อาจารย์ปิยบุตรพูดเพราะก็ยังไม่ได้เห็นรายละเอียดของกฎหมายจริงๆ แต่ผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีเหตุผลรองรับ กลไกทางการเมืองทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องหลักการอยู่แล้วก็คือการ กระจายอำนาจและการรับผิดชอบซึ่งกันและกันตรวจสอบถ่วงดุลซึ่งกันและกันถ้าอยู่ภายใต้นี้แล้วก็จริงๆก็จึงเป็นเรื่องของสภาด้วยไม่ใช่เป็นเรื่องของความเห็นคนใดคนหนึ่งความเห็นคนใดคนหนึ่งยังไม่ใช่สาระที่จะต้องเอามาเป็นเรื่องที่สังคมที่จะเอามาดำเนินการเป็นเรื่องที่ว่าถ้าหากเป็นความคิดเห็นก็เสนอเข้าสภานะครับถ้าสภาผู้แทนหรือวุฒิสภาหรือรัฐสภาใหญ่เนี่ยถ้าเกี่ยวข้องกันและพิจารณาเห็นยังไงนั่นก็เป็นตัวแทนประชาชนส่วนหนึ่ง
ในส่วนของท่านรองเห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญอำนาจเยอะไปเปล่า
ผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดนะครับแต่คิดว่าท่านก็ทำหน้าที่ของท่านแล้วก็ทุกองค์กรล้วนแต่มีหน้าที่ตามสถานการณ์ตามเงื่อนไขถ้าหากว่าเหมาะสมก็ดำเนินการต่อไปเป็นที่ยอมรับของทุกคนถ้าหากว่ามีปัญหามันก็จะถูกเรียกขึ้นมาและมันก็ต้องไปพิจารณาไปจัดการกันอีกครั้งหนึ่งว่าควรจะจัดการแบบไหนให้เหมาะสมแต่ว่า โดยพลวัตของการเปลี่ยนแปลงนะครับทุกอย่างทุกองค์กรทุกหน่วยงานมันก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องไปรอดูตรงนั้นอยู่นะ
ว่าค่ะเรื่องคนจีนคนจีนเอากางเกง
โอเคนะ
กางเกง
ช้างมาขายในไทยอะค่ะต้องดูเรื่องลิขสิทธิ์นะคะกระทรวงพาณิชย์
เอ่อเรื่องนี้เอ่อเมื่อวานนี้มีการถาม นะครับแล้วก็เป็นข่าวตั้งแต่เช้านะครับ กระทรวงพาณิชย์เนี่ยผมรับทราบข่าวที่ท่านนายกได้พูดแล้วก็ได้สั่งการนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็ได้ออกดำเนินการนะครับออกไปตรวจดูตลาดว่ามีมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ได้ประสานกับกรมศุลกากรนะครับชัดเจนขณะนี้ก็คือว่า เรื่องลายช้างหรือลายแมวมีการจดลิขสิทธิ์เป็นทรัพย์สินทางปัญญาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าการจดรูปลักษณะลักษณะเนี่ยมันอาจจะมีความเพี้ยนแตกต่างกันไปแต่ยังไงก็ต้องต้องดูกรอบกฎหมายว่าครอบคลุมได้แค่ไหนคิดว่าน่าจะครอบคลุมพอสมควรนะครับเพราะนั้นขณะนี้เราก็ได้ประสานกับกรมศุลกากรซึ่งเขามีกฎหมายที่จะสามารถสั่งระงับยับยั้งสินค้าได้ขณะนี้กรมศุลกากรก็ประสานงานกันแล้วเขาก็จะสั่งทุกด่านส่วนก็จะควบคุมสินค้าตัวนี้ในการเข้ามานะครับส่วน ทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศผมได้ประสานแล้วคุยแล้วก็คือว่า เรามีการควบคุมมีการให้คุณภาพสินค้านะครับของไทยเรามีไทยซีเล็กนะครับมีดีมาร์กนะครับของ ของกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็มี จี ไอ นะครับเราก็กำลังดูอยู่ว่าถ้ายังไงก็ตามเราอาจจะต้องใช้สัญลักษณ์ที่มันเป็นการจองพื้นที่หรือการสรุปว่าเป็นสินค้าไทยเพื่อจะควบคุมดูแลช่วยเหลือสินค้าไทยนะครับอย่างไรก็ดีก็ต้องต้องกราบเรียนท่านว่า สินค้าที่เข้ามาเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับของคนไทยมันห่างกันลิบลับในเรื่องของคุณภาพนะครับสินค้าคุณภาพของไทยที่เป็นตัวที่สามารถจะเพิ่มมูลค่าและส่งให้ประชาชนได้ใช้หรือในต่างประเทศได้ใช้เนี่ยคุณภาพค่อนข้างดีมากในขณะที่สินค้าที่มาราคาถูกเนี่ยของถูกมันก็ต้องไม่สามารถทำอะไรได้ได้ได้เหมาะสมหรอกเขาบอกว่าใส่ครั้งเดียวเป้าเป้าก็ฉีกหมดแล้วนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็ทำความเข้าใจพี่น้องประชาชนให้ทราบ การจะระงับยับยั้งสินค้าเนี่ยเราระงับยับยั้งจากนอกที่จะเข้ามาสู่ในแต่เราต้องคำนึงถึงสินค้าตาช้างที่เป็นคนไทยสินค้าตาแมวที่เป็นคนไทยด้วยว่าสินค้าที่เป็นรูปแมวรูปช้างก็ยังมีสินค้าของไทยซึ่งมีคุณภาพอยู่เราก็ต้องส่งเสริมให้ตรงนี้เพราะฉะนั้นจะออกกฎเกณฑ์อะไรมาก็คงต้องคำนึงทั้งสองด้าน
ท่านรองครับ
โอเคนะครับ
เมื่อเช้ากระทรวงพาณิชย์แถลงตัวเลขเงินเฟ้อติดลบหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันสะท้อนอะไรแล้วมันติดลบเป็นเดือนที่สี่แล้วมันสะท้อนเศรษฐกิจว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็เวลานี้เราเราอยู่ในช่วงที่มันยังวิกฤตอยู่อ่ะมันยังไม่เคยขึ้นจากศูนย์ขึ้นมาถึงศูนย์จากที่มันเคยเป็นเพราะนั้นสถานการณ์มันก็เป็นแบบนี้ก็ถือให้เห็นได้ว่าเราก็ยังมีวิกฤตของประเทศวิกฤตหลายเรื่องอยู่สิ่งที่สำคัญเนี่ยเวลานี้สิ่งที่น่าห่วงก็คือวิกฤตทางการเงิน วิกฤตทางการเงินเนี่ยมันเคยส่งผลกระเทือนร้ายแรงมาให้เราเห็นแล้วตอนต้มยำกุ้ง สี่สิบ นะครับตอนนั้นพอเกิดวิกฤตขึ้นมาเนี่ยพอเรารู้เข้ามันก็พังทลายทั้งระบบอันนี้ก็สำคัญวันนี้เท่าที่ดูเนี่ย นักการเงินก็เป็นห่วงเรื่องนี้และทุกคนก็คุยในเรื่องนี้เหมือนกันแล้วก็สิ่งสำคัญเวลาเนี้ยมันดูได้จากหุ้นกู้ทั้งหลายครบกำหนดแล้วจะจ่ายคืนก็ยังจ่ายยากหรือว่าเวลานี้จะซื้อหุ้นกู้กันมันก็ไม่มีใครจะซื้อเพราะนั้นตรงนี้สำคัญครับผมไม่ได้บอกว่าถ้าตรงนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันวิกฤตอะ ถ้ามันล้มคืนแบบต้มยำกุ้งเนี่ยมันจะส่งผลเสียหายอย่างรุนแรงกับประเทศเพราะนั้นผมอยากให้ทุกคนที่จะต่อต้านการกระทำใดๆของรัฐบาลเนี่ยให้คำนึงถึงจุดนี้ด้วยนะครับที่หลายคนทั้งนักเศรษฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์นักการเงินเขาบอกว่าถ้าไม่ทำอะไรตอนนี้เลย โอกาสที่จะเกิดต้มยำกุ้งจะตามมาอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายต้องกลับไปดูว่าจริงไหมเชื่อไหมหรือว่าถ้าเกิดมันเป็นจริงจะมีอะไรเกิดขึ้นถ้าหากว่ามันมากเกินกว่าจะเสี่ยงได้ก็ควรจะต้องตัดสินใจในการที่ทำไปร่วมกันถ้ายังคัดค้านอยู่ ก็ไม่ว่าอะไรกันเพราะทุกคนมีสิทธิ์มีแสดงความเห็นได้แต่ว่า ถ้าหากมันเกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่คัดค้านไว้ก็อยากให้รับผิดชอบด้วย โอเคนะครับ
ท่านรองครับขอถามเรื่องความคืบหน้าเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญหน่อยครับว่าตอนนี้ไปถึงไหนบ้างแล้วครับ
การแก้รัฐธรรมนูญขณะนี้ ทางเราก็เตรียมตัวผมก็อ่านอยู่นะครับกำลังอ่านอยู่แต่ว่าในส่วนที่มันคืบหน้าขณะนี้มันเป็นเรื่องของพรรคการเมืองพรรคการเมืองได้นำเสนอร่างในเข้าที่สภานะครับขณะนี้ทราบว่ามีปัญหาและก็ทางประธานรัฐสภากำลังให้ฝ่ายกฎหมายสภาได้พิจารณาซึ่งมันอาจจะออกมา มีความเห็นแบบที่ท่านชวนเคยตัดสินใจก็ได้ถ้ามันเป็นความเห็นแตกต่างแบบนี้มันก็จะนำไปสู่การยื่น ให้ ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก็ สามารถที่จะวินิจฉัยได้เพราะเหตุเกิดแล้วความแตกต่างความคิดเกิดแล้วถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเป็นสองครั้งสามครั้งก็จะง่ายในการที่จะทำเราก็ไม่มีปัญหาตรงนี้รัฐบาลเองถ้าสมมติว่าสองครั้งก็สามารถทำได้เลยก็ ประหยัดงบประมาณไปถ้าเป็นสามครั้งเราก็สามารถดำเนินการได้ด้วยความสบายใจว่าถ้าเรายังยืนยันสองครั้งมันก็จะมีปัญหาว่ามันจะไปไม่ได้และมันก็จะตกไปทั้งหมดก็ก็ต้องรอตอนนี้ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญนะครับเพราะถ้าสภาลงมติแล้วเท่าที่ผมทราบภายในก็ชัดเจนว่าจะจะทำแบบนั้นก็ต้องรอยื่นศาลรัฐธรรมนูญรอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยซึ่งก็จะเร็วอะครับผมคิดว่าภายในหนึ่งอันนี้ก็คิดว่าคาดว่านะเออน่าจะเร็วน่าจะสามารถใช้ได้ภายในเดือนสองเดือนนะครับ
เรื่องของรัฐบาลนะครับ
นะ
ของรัฐบาลนะครับ
ก็ถ้าขณะนี้กำลังยื่นเรื่องนี้รัฐบาลก็ควรรอนิดหนึ่งแต่ว่าถ้าชัดเจนออกมาแล้วก็จะได้เดินได้ถูกต้องเลยว่าจะเดินแบบไหน รัฐบาลก็พร้อมจะยื่นอยู่แล้วความจริงอันนี้ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลแต่เนื่องจากผลมันจะเกี่ยวข้องเพราะนั้นเราก็ต้องรอดูตรงนี้ โอเคนะครับ
ครับ
พี่อ้วนครับ พี่อ้วนนะอยู่ เนี่ย
จะให้ชีพอยู่